สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กำลังคิดจะทำแอปแอปพลิเคชันเป็นแบบทดสอบง่ายๆภาษาอังกฤษในการที่จะให้เด็กๆเรียงลำดับคำนะคะ เป็นเหมือนแบบอะไรนะ Scrabble sentence นะคะ ก็ไปได้ประโยคมา ไปได้ประโยคเหล่านี้มาทีนี้จะจับแยกเป็นคอลัมน์เพราะว่าแอปพลิเคชันที่จะใช้อะ ลองดูดูนี้นะคะดิฉันจะคัดลอกตัวนี้ แอปพลิเคชันที่ใช้ดิฉันสร้างจาก Google Sheet นะ ดังนั้นก็เลยจะต้องมาทำงานใน Google Sheet มาดูนะคะ โดยจะใช้วิธีแยกข้อความเหล่านี้เป็นคอลัมน์คอลัมน์นะ ตั้งชื่อก่อน โดยวันนี้จะยกตัวอย่างในการแยกเป็นคอลัมน์แล้วก็รวมเป็นคอลัมน์นะคะ อันดับแรกจะพาแยกคอลัมน์ก่อน เดี๋ยวจะ yes split text ลองดูนะ ตั้งชื่อหน่อยจะได้ทำงานง่ายขึ้น อ่ะ เอา เอาข้อความจาก Excel เมื่อกี้มาวางใน Google Sheet ค่ะ กด Ctrl V นะคะ เนี่ยข้อความเหล่านี้ จะแยกข้อความเป็นเซลล์ เป็นเซลล์ อ่า เป็นแยกแตกออกมาเป็นเซลล์เลย อ่า อยู่นะคะ มันวิธีการมันก็ไม่ยากค่ะ Ctrl V อีกสักรอบสิ มาดูคำสั่งนี้ค่ะ ช่วยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ จับมาที่เซลล์ที่เราจะต้องการแยกตัวอักษรนะคะ แยกข้อความ มาที่ Data ค่ะ ลากลงมาข้างล่าง มาที่เมนูตรงนี้ค่ะ split text to column นะคะ เราจะ split เราจะแยก แยกข้อความเหล่านี้ออกจากกันโดยดูที่มาละ ดูนะคะ มันจะมีแยกโดยอัตโนมัติ แยกโดยการใช้แยกที่คอมมาแล้วก็แยก semicolon period แล้วก็ space อ่า ตัวนี้ดิฉันจะแยกเป็น space คือช่องว่างค่ะ ปึ๊บ ตรงที่มีเคาะว่างให้มันแยกออกมา อ่า เรียบร้อย เห็นไหมคะ ตรงบริเวณที่มันเป็นช่องว่าง มันจะแยกข้อความออกมาให้เรา เห็นชัดเจนเลยนะ ดูซิ มันง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ดิฉันก็จะได้ข้อความเหล่านี้แยกออกมาจาก เซลล์ได้แบบง่ายๆ แยกออกมาแยกเป็นเซลล์เลยนะคะ ทีนี้มาลองยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ไปเอาข้อมูลใน ตัวนี้เป็นข้อมูล time ครับ ลอก copy มาเอามาวางเปรียบเทียบกัน Ctrl V วาง Ctrl V วาง อ่ะ เรามาแยกข้อมูลตัวนี้ดูนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะแยกตัวแรกเราจะแยกโดยการใช้ data split text to column เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ อ่า เครื่องหมาย slash back slash กด enter ค่ะ อ่ะ แยกมาแล้วเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะแยกถูกแยกออกมา หลังจากนั้นตัวนี้เราจะแยกโดย อ่า เอาอะไรดี แยกโดยเครื่องหมาย เออ แยกตัวเนี้ย แยก detect เป็นเครื่องหมาย อ่า อะไรนะ เว้นวรรค อ่า space อ่า ต่อไปตัวนี้เราจะแยกอีก แยกดูนะคะ ปึ๊ด เลือกให้หมดดู ตรงตัวนี้เราจะแยกโดยใช้เครื่องหมายตัวนี้ละกัน colon อ่า ลบ colon โอเค เห็นไหมคะ แยกข้อความเหล่านี้ง่ายมากนะ วิธีการทำงานแบบนี้ง่ายมากใน Google Sheet ค่ะ อ่ะ มาดู ต่อไป นอกจากแยกเสร็จแล้วเรายังรวมได้ง่ายด้วย มาดูการรวมข้อความในแต่ละเซลล์เข้ามาด้วยกันนะคะ ดิฉันจะรวมตัวนี้ที่เราแยกมาเมื่อกี้ What's your ตัวนี้ name อ่ะ ลากมา ตึ๊ดตึ๊ดใกล้กันนิดหนึ่งจะได้มองง่าย โอเคค่ะ มา เราจะรวมแล้วก็มาวางไว้ที่เซลล์ G ตัวนี้นะคะ จี หนึ่ง ใส่เครื่องหมายเท่ากับเป็นการใช้ เอ่อ เป็นการใช้สูตรใน Google Sheet นะคะ เราก็จะมาที่คอลัมน์ B คลิกมาที่คอลัมน์ B เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายเชื่อมค่ะ เครื่องหมายเชื่อมตัวนี้คือเครื่องหมาย แอมเพอร์แซนด์ ตัวนี้นะคะ เชื่อม เนื่องจากว่าเวลาเชื่อม B กับ C เนี่ยมันจะมีเครื่องหมาย อ่า มันมีช่องว่างเป็น Space Bar ทำให้ประโยคมันดู ดูเป็นประโยคสวยงามถูกต้องนะคะ เราก็ต้องใส่ Space Bar ให้ด้วย Space Bar ตรงนี้ใส่ฟันหนู เว้นวรรค แล้วก็ฟันหนูแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็มาตัว C โอ้ย ขอโทษนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่ แอมเพอร์แซนด์ เป็นการเชื่อมนะคะ เชื่อมเว้นวรรคนี่กับคอลัมน์ C ค่ะ นะ คอลัมน์ C แล้วเชื่อมอีกค่ะ ใส่ แอมเพอร์แซนด์ ค่ะ เสร็จแล้วใส่ฟันหนูปุ๊บ ปะ ใส่ แอมเพอร์แซนด์ อีกค่ะ เครื่องหมาย แอมเพอร์แซนด์ เป็นการเชื่อมคำนะคะ อ่า U อ่า เชื่อมของตัวเว้นวรรคเชื่อม เชื่อม C เมื่อกี้แล้วเนาะ แล้วเว้นวรรค เชื่อม D ค่ะ เสร็จแล้ว แอมเพอร์แซนด์ ค่ะ แล้วก็เชื่อมกับเว้นวรรคปุ๊บ อ่า อึ๊บ ต่อไปเว้นวรรค อ่า เชื่อมอีก เชื่อมตัวนี้ค่ะ แล้วก็เชื่อมคำ เชื่อม text กับ อ่า เว้นวรรค ตึ๊บ เว้น ปึ๊บ แล้วก็เชื่อม ตัวนี้ตัวท้ายสุดนะคะ แล้วก็กด enter ดูนะคะ เห็นไหมคะ What's your name มาแล้ว What's your name เห็นไหม เรียบร้อยละ ง่ายมากเลยในการเชื่อมคำหรือแยกคำนะคะ ประโยคที่เหลือเราก็ลากลงมาเลยค่ะ จับตรงนี้ค่ะ จับตรงเครื่องหมายตอนท้ายเนี่ย แล้วก็ลากมาปึ๊บ มาเรียบร้อยได้ได้ครบเลยค่ะ นะคะลองเปรียบเทียบดูนะ เหมือนเป๊ะไหม Have you got any children อ่า เห็นไหมคะวิธีการแยกข้อความแล้วก็เชื่อมข้อความ ในเซลล์ของ Google Sheet ทำได้แบบง่ายๆนะคะ วันนี้ใครกำลังติดปัญหานะคะในเรื่องค่ะของการใช้ Google Sheet ลองเอาไปใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ